ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูโกโก้ร้อนค่ะ หวยดีเลยอะคือเขาอร่อยเข้มข้นหวานมันของเขาอยู่แล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูโกโก้ร้อนค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะเสิร์ฟกันเรียกว่าน่าทานมากๆเลยค่ะโกโก้ร้อนที่เน่จะทำวันนี้นะคะหรือเราจะเรียกเป็นช็อกโกแลตร้อนก็ได้นะ ส่วนผสมที่เน่ใช้อะค่ะก็มีไม่เยอะเลยนะคะก็คือเน่จะมีตัวผงโกโก้นะคะของ Oriental Coffee เรานี่แหละแต่ว่าเน่จะมาทำเป็นโกโก้ผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเราสามารถดูคลิปโกโก้ผสมเดี๋ยวเน่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะโกโก้ผสมก็คือเน่จะทำมาเรียบร้อยละแบบนี้นะคะเป็นโกโก้ที่เรียกว่าเข้มข้นหวานมันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเน่ก็จะมีนมสดรสจืดค่ะก็มีซอสช็อกโกแลตเดี๋ยวเราไว้โรยหน้าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะมีวิปปิ้งครีมค่ะวันนี้โกโก้ร้อนที่เน่จะทำนะคะก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นนะคะเน่ก็จะใส่โกโก้ผสมค่ะอันนี้เป็นโกโก้ที่เราผสมหวานมันเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคือตัวโกโก้ผสมตัวนี้เนี่ยเน่จะใช้ในเรียกว่าทุกเมนูเลยค่ะที่เป็นมอคค่าร้อนมอคค่าเย็นโกโก้ร้อนโกโก้เย็นนะคะหรือบางคนจะเรียกเป็นช็อกโกแลตร้อนก็ได้นะคะเนี่ยเน่ก็จะใส่โกโก้ผสมมาที่2ออนซ์นะคะอันนี้ก็เป็นแก้ว2ออนซ์เอาใส่ลงมาเลยนะคะ2ออนซ์เสร็จแล้วค่ะเราก็จะใส่นมสดรสจืดนะคะก็นมสดรสจืดของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะนี่จะใส่มาที่2ออนซ์เหมือนกันค่ะ เราใส่ใน pitcher เล็กนะคะ pitcher ขนาด350 ml เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะมาเป่าร้อนนะคะ โอเคค่ะพอเราได้โกโก้ร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็มาเทใส่แก้วเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาวิปปิ้งครีมค่ะ เขย่าเลยนะคะจริงๆแล้วก็คือถ้าร้านไหนมีวิปครีมที่ใช้อยู่ก็ใช้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะวิปปิ้งครีมนะคะอันนี้เนี่ยใช้แบบสำเร็จรูปนะคะก็ เทลงมาเลย ประมาณนี้ <laughs> เป็นคนที่หยอดวิปปิ้งครีมได้แบบว่า หน้าตาดีสุดๆโอเคค่ะแล้วเรานะคะก็ใช้ซอสช็อกโกแลตก็ได้นะคะโรยลงไปเลยค่ะ เนี่ยใช้เป็นซอสช็อกโกแลตของดาวินชีนะคะ เรียบร้อยค่ะแค่นี้ค่ะเราก็จะได้มาเป็นเมนูโกโก้ร้อนหรือว่าช็อกโกแลตร้อนที่แบบว่าดูหน้าตาน่าทานสุดๆเลยเห็นไหมคะแล้วก็ทำง่ายๆด้วยนะคะทำไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเจ้าตัววิปปิ้งครีมเนี่ยเขาไปกับโกโก้ร้อนของเราได้อร่อยขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ดื่มเลยดีกว่า ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวโกโก้ร้อนคือเขาอร่อยเข้มข้นหวานมันของเขาอยู่แล้วอะค่ะ ก็เป็นสูตรที่เน่ใช้สำหรับเมนูโกโก้ร้อนทั่วไปเลย แต่ว่าวันนี้เน่มาเสิร์ฟแบบว่าให้มีความโรยวิปครีมเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เสิร์ฟเพิ่มมูลค่าเนาะ ก็มันเลยกลายเป็นว่ามันได้ความอร่อยของวิปครีมเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกอะค่ะ วิปครีมตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ เขามีความหวานหน่อยๆของเขาอยู่แล้ว อร่อย หวยดีเลยอะ เน่ว่านะคะ เวลาที่บางครั้งอะค่ะ ณ ตอนเนี้ย เราจะต้องหาเมนูอะไรที่แบบว่าเหมือนเราเสิร์ฟแล้วแบบเฮ้ยมันดูน่าทานด้วยอร่อยด้วยอย่างนี้นะคะ คืออร่อยอย่างเดียวไม่ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยก็จะพยายามหาเมนูนะคะ หรือหาไอเดียใหม่ๆอะค่ะ มาคอยแชร์ให้นะคะ ถ้ายังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เน่ด้วยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะชอบหรือไม่ชอบหรือจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เน่ก็ยินดีรับฟังหมดเลยนะคะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร อยากให้มาแชร์เมนูอะไร หรือมีคำถามอะไรก็ได้หมดนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ให้เน่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งก็ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เน่มาแชร์ให้แล้วค่ะสำหรับเมนูโกโก้ร้อนหรือว่าช็อกโกแลตร้อนแบบอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ